บริการด้านการติดต่อสื่อสารผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต อินเทอร์เน็ตเป็นเครือข่ายที่เชื่อมโยงคอมพิวเตอร์ทั่วโลกเข้าด้วยกัน คอมพิวเตอร์แต่ละเครื่องอาจทำหน้าที่ให้บริการที่แตกต่างกันได้หลากหลาย ดังนั้น เมื่อมีการใช้งานคอมพิวเตอร์ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ต จะทำให้เข้าถึงบริการต่างๆได้ ส่งผลให้การรับรู้และแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารเกิดขึ้นทันที ทำให้สะดวกและรวดเร็วในการดำเนินกิจกรรมต่างๆ เปรียบเสมือนการสื่อสารข้อมูลที่ไร้พรมแดน บริการบนอินเทอร์เน็ตที่นิยมใช้กันอยู่ในปัจจุบัน ได้มีการพัฒนาอย่างแพร่หลาย จนมีบริการต่างๆ เพิ่มขึ้น ดังนี้ อีเมล อีเมลหรือไปรษณีย์อิเล็กทรอนิกส์ คือการรับและส่งข้อมูลในรูปแบบคล้ายจดหมาย แต่ใช้เครื่องเซิร์ฟเวอร์ของผู้ให้บริการ เก็บจดหมายหรือข้อมูลนั้นๆ ไว้บนอินเทอร์เน็ต ผู้ใช้จึงจำเป็นต้องมีที่อยู่อีเมลของตนเอง และต้องรู้ที่อยู่อีเมลของผู้ที่ต้องการสื่อสาร ปัจจุบันมีผู้ให้บริการอีเมลเป็นจำนวนมาก ทั้งที่มีและไม่มีค่าบริการ ซึ่งผู้ใช้สามารถเลือกใช้บริการได้ ด้วยการศึกษารายละเอียดหรือข้อตกลงของผู้ให้บริการ ในด้านค่าบริการ เงื่อนไขพื้นที่ในการเก็บข้อมูล ความเร็วในการให้บริการ และความปลอดภัยของข้อมูล บล็อก บล็อกเป็นคำย่อมาจากเว็บล็อก เป็นเว็บที่ให้บริการเก็บบันทึกข้อมูลรูปแบบต่างๆ ในลักษณะคล้ายกับการบันทึกในสมุดประจำวัน ผู้ใช้สามารถบันทึกข้อความ รูปภาพ หรือสื่อประสมต่างๆ ไว้ได้ โดยทั่วไปจะแสดงแบบเรียงลำดับตามวันเวลาที่บันทึกใหม่ล่าสุด เพื่อให้ผู้อื่นเข้ามาอ่านและแสดงความคิดเห็น เพราะอาจเป็นการจัดหมวดหมู่ตามกลุ่มความสนใจที่ใกล้เคียงกัน การโอนย้ายแฟ้มข้อมูล หรือ FTP File Transfer Protocol เป็นการแลกเปลี่ยนไฟล์ข้อมูลอิเล็กทรอนิกส์ ระหว่างเครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการในการโอนย้ายแฟ้มข้อมูล เรียกว่า FTP Server กับเครื่อง Client ที่ให้บริการเรียกว่า FTP Client การโอนย้ายแฟ้มข้อมูลแบ่งเป็น 2 ลักษณะคือ การดาวน์โหลด และการอัปโหลด 1. การดาวน์โหลด คือการโอนย้ายแฟ้มข้อมูลจากเครื่องเซิร์ฟเวอร์ในระบบเครือข่ายอินเทอร์เน็ต มาบันทึกไว้ที่เครื่องคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ต เช่น การดาวน์โหลดฟรีโปรแกรมมาบันทึกและติดตั้งในคอมพิวเตอร์ เป็นต้น 2. การอัปโหลด คือการโอนย้ายแฟ้มข้อมูลจากคอมพิวเตอร์ของผู้ใช้อินเทอร์เน็ต ไปบันทึกไว้ที่เครื่องเซิร์ฟเวอร์ที่ให้บริการผ่านโปรแกรมสำหรับการอัปโหลด เช่น การนำเว็บไซต์ของผู้สร้างไปไว้ที่ FTP Server เพื่อให้ FTP Server แสดงเว็บไซต์นั้นต่อไป เป็นต้น การสนทนาออนไลน์หรือแชท คือการติดต่อสื่อสารโดยการสนทนาระหว่างบุคคล หรือกลุ่มบุคคล ผ่านอินเทอร์เน็ตณเวลานั้นๆ หรือเรียลไทม์ การสนทนาออนไลน์แบ่งตามลักษณะของโปรแกรมที่ใช้งานได้ 2 แบบคือ 1. การสนทนาออนไลน์ผ่านโปรแกรมประยุกต์ ผู้สื่อสารจะต้องติดตั้งโปรแกรมนั้น ทั้งผู้รับและผู้ส่งข้อมูล โดยนัดเวลาหรือกำหนดโปรโตคอลที่ชัดเจน เพื่อให้ผู้สื่อสารสามารถสื่อสารกันได้ การสนทนาในรูปแบบนี้ ผู้สนทนาจะต้องรู้จักกันผ่านการสื่อสารประเภทอื่น ๆ มาก่อน จึงจะสนทนากันได้ ตัวอย่างโปรแกรมสำหรับการสนทนาออนไลน์ เช่น Line Yahoo Messenger Skype เป็นต้น 2. การสนทนาออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ มีรูปแบบการสนทนาคล้ายกับการสนทนาออนไลน์ผ่านโปรแกรมสำหรับการสนทนา แต่เมื่อต้องการใช้งาน ผู้สนทนาจะต้องเปิดโปรแกรมเว็บเบราว์เซอร์เพื่อเชื่อมต่อกับเว็บไซต์ที่ให้บริการ ซึ่งมีลักษณะเป็นห้องสนทนา ผู้สื่อสารมักไม่รู้จักหรือรู้จักกันเป็นกลุ่มเล็กๆ ไม่มีการนัดหมายเพื่อสนทนาอย่างชัดเจน กล่าวคือ เมื่อเข้าไปในห้องสนทนาแล้ว เจอผู้สื่อสารคนใดกำลังทำการสื่อสารอยู่ ก็สามารถสื่อสารกับผู้นั้นได้ทันที เว็บบอร์ด เว็บบอร์ดเป็นบริการที่ผู้ใช้สามารถฝากข้อความแลกเปลี่ยน และแสดงความคิดเห็น โดยมีการจัดกลุ่มสนทนาเป็นหัวข้อในประเด็นต่างๆ โดยบางเว็บบอร์ดจะมีการแบ่งกลุ่มความสนใจย่อยๆ เช่น www.pantip.com แต่บางเว็บบอร์ดอาจแบ่งตามกลุ่มความสนใจเฉพาะด้าน เช่น www.freemac.net ซึ่งเป็นเว็บบอร์ดของกลุ่มผู้สนใจใช้เครื่องคอมพิวเตอร์ของบริษัท Apple เป็นต้น E-commerce เป็นบริการในการทำธุรกรรมซื้อขาย หรือแลกเปลี่ยนสินค้า และบริการผ่านอินเทอร์เน็ต โดยใช้เว็บไซต์เป็นสื่อในการนำเสนอ และเป็นช่องทางให้ลูกค้าสั่งซื้อสินค้าและบริการ ลูกค้าสามารถชำระค่าบริการ โดยใช้บัตรเครดิตผ่านทางอินเทอร์เน็ตได้ บริการนี้ช่วยลดต้นทุนให้กับผู้ขายทำให้ไม่ต้องจัดตั้งร้านค้า เช่น www.lazada.com www.shopee.com เป็นต้น การใช้งานบนเครือข่ายอินเทอร์เน็ตมีหลายรูปแบบ ซึ่งผู้ใช้ควรศึกษาวิธีการใช้ให้เข้าใจ และฝึกใช้ให้เป็นประจำ จึงจะใช้ได้ถูกต้องและเกิดประโยชน์มากที่สุด สาระน่ารู้ การลงทะเบียนหรือสมัครสมาชิกสำหรับการใช้บริการต่างๆของอินเทอร์เน็ต เป็นการคัดเลือกสมาชิกหรือผู้ใช้บริการอินเทอร์เน็ตในระดับหนึ่ง เพื่อให้ได้สมาชิกหรือผู้ใช้บริการที่สนใจใช้งานนั้นจริงๆ